One, two, 1, 2.
สวัสดีค่ะ NP Building นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
I walked around for hours, 2 10-pence pieces in my hand. I was alone and free.
ค่ะอาคารของเรานะคะจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกจะเป็นส่วนของห้องพัก ซึ่งห้องพักของเราเนี่ยเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว โต๊ะ ตู้เตียง แอร์ แล้วก็
I left
ระเบียงสำหรับทุกห้องเลยอะค่ะ
the others knowing I had to work this by myself. But now the feeling's growing.
ค่ะสำหรับอีกส่วนนะคะ ส่วนข้าง หน้าของเราก็จะเป็น
I would be better off with her help.
พื้นที่ให้เช่าเหมาะสำหรับทำออฟฟิศหรือว่าสถาบันกวดวิชาต่างๆนะคะ ส่วนชั้นหนึ่งก็จะเป็นพลาซ่าเหมาะสำหรับผู้ที่หาทำเลทองในการ
So
ทำการค้าอยู่ค่ะ
what we got has lately not been enough. Not been enough.
ค่ะสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยของเรานะคะ ของเราก็จะมีกล้องวงจรปิดรอบตึกเลย รวมทั้งมีรปภ. 24 ชั่วโมง มีลิฟต์ 2 ตัวสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะค่ะของเราก็มีที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่าน รวมทั้งมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้น้ำหยอดเหรียญนะคะ
I wish I had your scarf still, that once embraced and kept me
ที่ตั้งของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนพิบูลสงครามนะคะ อยู่ปากซอยพิบูลสงคราม 2 ตรงข้ามโรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ ใกล้กับสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
I wish you could be with me in these last days when I am still
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าหรือส่วนหลังนะคะ
hopelessly poor.
ส่วนออฟฟิศให้เช่า หรือว่าจะเป็นส่วนของห้องพักนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ 02 966 7073 4 ค่ะ
Stay out of trouble, stay in touch. Try not to think about me too much. Stay out of trouble, stay in touch. Try not to think about me too much.
ค่ะ สะดวกสบายปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านตัวเองต้องที่ NP Building ค่ะ